อยากรู้เรื่องแซ่บๆไหมคะ ไปกดติดตามที่ YouTube วันบันเทิงนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
จริงๆเป็นงานที่ทางครอบครัวตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นงานแต่งครั้งแรก
เรียกได้ว่าอันนี้เป็นการดูงานหรือเปล่าเจษ
พี่คนกลางยังไม่ไปเลยพี่ ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก ผมว่าผมเอาผมเอาที่ที่เรามองว่ามันพร้อมดีกว่า งานเราไม่น่ามีใครเซอร์ไพรส์ผมได้ครับ เพราะว่าผมจะดักทุกคนไว้หมดเลย จริงๆเป็นงานที่ทางครอบครัวตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นงานแต่งครั้งแรกของของของที่บ้านนี้เลยอ่ะก็ก็คือพี่ชายตัวเองด้วยซ้ำอ่ะก็เลยแบบผมก็คือให้ทำอะไรทำหมดทุกอย่างครับ ก็ตั้งแต่เช้าเลยครับ ช่วยเรื่องแบบรันคิว ช่วยเรื่องว่าเอาคงเอาของอะไรเงี้ยว่าใครขาดเหลืออะไรผมก็เป็นคนจัดการให้หมดชวนวิวไปด้วยครับ
ควงไปควงไปใช่ไหมเรียกว่าควง
ใช่ใช่ใช่ก็ให้เขามาตอนเที่ยง เพราะว่าตอนเช้ามันเช้ามาก
อ่า
แล้วก็แบบเป็นส่วนใหญ่จะเป็นญาติมากกว่าตอนเช้า
ยังไงคะบรรยากาศแบบว่าควงกันมา
ก็ไม่มีอะไรจะเป็นจะเป็นแบบว่าเพื่อนแม่มากกว่า เพื่อนพ่อเพื่อนแม่ที่แบบอยากถ่ายรูปกับเรา แล้วก็มาถามเราว่าวิวมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นลูกแม่ไงใช่ก็มาถามแล้วพอวิวมาก็แบบขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแซวไหมมีแซวไหมคะญาติญาติ
ไม่มีนะคือส่วนใหญ่คือแทบจะเป็นงานผู้ใหญ่เลยครับคือผู้ใหญ่เยอะญาติคุณพ่อคุณแม่เยอะมาก
เรียกได้ว่าอันนี้เป็นการดูงานหรือเปล่าเจษ
ไม่ฮะ <laughs> ไม่เลยครับพี่คนกลางยังไม่ไปเลยพี่ให้คนกลางไปก่อน
คือเราต้องมีไล่ step เหรอหรือยังไง
ควรควรจะควรจะ
เออเมื่อไหร่
ก็มีพูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับก็เห็นไปงานด้วยกันอะไรแบบเนี้ยใช่ก็ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกผมว่าผมเอาผมเอาที่ที่เรามองว่ามันพร้อมดีกว่าอืมเขามีของเขานะแต่ผมดึงเขาไว้ไม่ให้ไป
ทำไมอะ
เดี๋ยวคนมาแซวผม
อืม
ไม่เขาก็ไม่ไปเองด้วยเขาไม่ได้อยากแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเขาเขาก็ไม่ได้แบบว่ารู้จักคนแบบเพื่อนๆของพี่เพื่อนๆของของของพี่ออยเจ้าสาวเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่ามันก็เป็นพิธีประเพณีที่แบบเออเป็นความสนุกสนานนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นหนึ่งใน activity ของงานแต่งที่ทุกงานแต่งจะมี
กิมมิก
ใช่เป็นกิมมิคเหมือนเหมือนทุกคนก็แบบ เออมารับดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่จริงว่าจะได้แต่งต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเห็นแต่ละคนคือรับไปแล้วก็แล้วเราก็ไม่รู้แล้วว่าชีวิตเขาเป็นยังไงต่อครับ
เคยได้ยินใช่ไหมที่ว่าแบบถ้าสมมติว่ารับงานแต่งไอ้ยรับดอกไม้งานแต่งแล้วถ้าไม่ได้แต่งก็คือจะไม่ได้แต่งเลย
อ๋อเหรอครับ อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ เจอพ่อแม่บ่อยครับ บางทีแบบว่าเออผมแวะมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปกับเขาแล้วแวะมาบ้านก็เจอเจอพ่อแม่ผมพ่อแม่ผมก็เอ็นดู เจอพี่ผมบ่อยด้วย พี่ผมก็แบบก็ก็ก็เอ็นดู พี่ผมแบบใจดีมากวิวก็บอกว่าพี่ใจดีมากอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนน้องเลย เป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบโหผมเตรียมการมานานมาก ผมทำพ่อกับแม่ร้องไห้เลยอะผมบอกว่าเรื่องคิวงานอะไรเงี้ยผมก็ไปบอกบอกพี่ organize ว่าแบบพี่ผมขออย่างงี้นะ ผมขอปิดไฟ แล้วเดี๋ยวให้พี่ผมอะเราเราก็ซ้อมกันมาเพลงหนึ่งก็มีผมเล่นตีกลอง แล้วก็พี่เล่นกีตาร์พี่เป็นคน arrange เองทุกอย่างซ้อมคิวมาเพื่อให้เล่นเพื่อเปิดตัวแล้วก็ไม่ให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็ขึ้นมาจากครัวมานั่งรอข้างหลัง ผมบอกพี่ว่าเป็นของขวัญวันแต่งงาน
อืม
ใช่เพราะว่าผมบอกว่าก็ก็เป็นเป็นงานแต่งงานครั้งแรกของคนในครอบครัว แล้วก็น่าจะเป็นครั้งเดียวที่พี่แต่งงานอะไรแบบเนี้ยรักมากครับรักมากใช่รักมากครับ
สำหรับครอบครัวนี่คือเราให้มาเต็มที่
ผมให้ดูได้ให้ได้ทุกอย่างครับผมเออจัดการตรงนี้ให้หมดให้มันออกมาดีที่สุด งานเราไม่น่ามีใครเซอร์ไพรส์ผมได้ครับเพราะว่าผมจะดักทุกคนไว้หมดเลย